เช็คกล้องก่อนครับเช็คกล้องก่อน นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย เป็นของสภ.เมืองสารคามครับ
นู่นอยู่แยกโอท็อปนะครับแยกโอท็อปก็มีนะครับตรงนี้เลิกแล้วครับเพราะว่าเลิกตอนเช้าแล้วครับ
เอาเลิกแล้วป่ะครับมองไหนท่านเลิกครับ
แยกโอท็อปครับข้างหน้าแยกโอท็อป
แยกโอท็อปยังไม่เลิก
ครับเพราะว่าตรงนี้กวดตั้งแต่9 โมงนะครับถึง 10 โมง
อันนี้9 โมง
ถึง 10 โมงครึ่งนะ
ถึง 10 โมงครึ่ง
ครับเดี๋ยวนี้มัน 10 โมง 40แล้วครับ
อ๋อครับผม
นั้นนะครับ
เพิ่นว่าแยกหอนาฬิกาเลิกแล้วครับ เพิ่นตั้งแต่เช้าแล้วพะนะเดี๋ยวอยู่ ยัง จับ ปรับคือก่อนล่ะครับ อันนี้แยกหอนาฬิกาครับ เดี๋ยวผมดิไปเบิ้ง แยกโอท็อปเพิ่นว่าท่านเลิกพะนะผมไปเบิ้งแยกโอท็อปครับอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเลิกแล้วเนี่ย ก็เขียน ใบสั่งปรับคือเก่าล่ะครับ สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้เป็นวันที่วัน บอกพศผิดครับมื้อนั้น มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่16ครับ เดือนมีนาคม2566ครับ เดี๋ยวแวะเบิ่งด้าน บ่เป็นด้านหรอกครับเขาเอิ้น หยังบุญนี่ จุดลัด จุดดัก เป็นจุดดัก คือดีดังไว้แท้มันจอดรถบังหัน ว่าเลิกแล้วพะนะ เดี๋ยวเบิ่งแยกโอท็อปข้างหน้านี่ครับ แยกไอ้หอนาฬิกาอันนี้แยกหอนาฬิกาด้วยครับนี่ แยกหอนาฬิกาของจังหวัดสารคามครับ ใจกลางเมืองสารคาม เพิ่นว่าเพิ่นกวดขันแต่9 โมง ฮอด 10 โมงครึ่ง 10 โมงเลิกแล้ว เดี๋ยวลองไปเบิ่งอยู่แยกข้างหน้าครับแยกโอท็อปเบิ่ง ท่านบ่ โอ้ขากล้องก็บ่มีครับ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสิไป เบิ่งแยกข้างหน้าครับ วางหนึ่งก่อนครับ ขออนุญาตวางก่อนครับบ่มี ขากล้องบ่ได้มา แยกโอท็อปทางหน้าตั้งอยู่ครับตั้งอยู่แห้งขั้นเก็บ ไปแยกกัน นี่แหละครับเขาเอิ้นแยกไอ้ แยกโรงพยาบาลบ่แม่นแยกโอท็อปต่างหาก แยกโรงพยาบาลต่อไปอีก อันนี้คือแยกโอท็อป ก่อนที่ฮอดแยกโรงพยาบาล เอกสารไว้ใส่มึงเดี๋ยวคอยเอกสารก่อน นี่คือแยกโอท็อปจังหวัดสารคามครับ มีเจ้าหน้าที่ยืนดัก อยู่ตามหุ่มไม้ หน้าหนึ่งทางนี้ ตามแยกครับตามแยก มีทุกแยกแยกทุกมุม โอ้โหว่าเขาเอิ้นอิหยังอะครับ ด้านก็บ่แมนจุดตรวจก็บ่แมน เป็นของสภ.เมืองสารคามครับ ไทยตำรวจครับผม อย่าเข้ากล้องนะบ่หัวหน้า ครับ เดี๋ยวผมสอบถามมันผู้ใดดีให้คำตอบได้ สอบถามผู้ใดได้ครับผู้ใดเป็นผู้ควบคุมครับมื้อนี้ มีผู้ควบคุมบ่ครับ
ติดต่อผู้บังคับบัญชาได้เลยครับผม
ใช่ก่อนครับ
สอบถามผู้บังคับบัญชาเลยเด้อ
ผู้บังคับบัญชาอยู่ไสครับ ให้ไปถามผู้บังคับบัญชาพะนะครับ ลูกน้องเพิ่นให้คำตอบบ่ได้ต้องไปถามหัวหน้าบ่ สอบถามนะครับหัวหน้า ประชาชนสอบถามได้บ่นี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับนี่จุดเอิ้นหยังนี่ จุดดักให้จุดตรวจครับนี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับนี่
กวดขันวินัยจราจรให้ผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนน
กวดขันวินัยจราจร
สวมหมวกนิรภัยนะครับ
คือบ่เฮ็ดให้มันถูกต้องตามระเบียบของ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอ้ระเบียบเพิ่นอ่านได้บ่ครับเนี่ย
ครับระบบระเบียบครับมีทุกอย่างครับครบถูกต้องครับตามตลกำหนดครับตามตลกำหนดครับ
นี่ครับ นี่ระเบียบที่เพิ่นออกมา เพิ่นวางได้ครับ
ด่านจุดตรวจจุดสกัด
ด้านอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน
อันนี้ไม่ใช่ด่านครับไม่ใช่จุดตรวจนะ
เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังดัก
เรียกจุดสกัด
จุดสกัด
ในการออกปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับ
ครับ
ตำรวจจราจรนะออกทำงานพบเห็นการกระทำความผิดเรียกตรวจ
อืม ครับ ครับ
ออกใบสั่งนะครับ นั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้อง
ครับ
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะครับสวมหมวกนิรภัยนะ
ครับผม
ปัญหาที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุเนี่ยส่วนมากนะครับ
ครับ
มาจากการขับขี่ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขับรถเร็วอย่างนี้นะ
ครับ
เราต้องช่วยกันนะครับท่านก็ต้องช่วยกันด้วยนะ
ครับผม ได้ถ้าทำถูกต้องไม่เป็นไรครับขอให้ทำถูกต้องตาม
ขับขี่สวมหมวกนิรภัยอย่างนี้ก็ขับขี่สวมหมวกนิรภัยไปนะ อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับวินมอเตอร์ไซค์
กฎหมายกำหนด ครับ
ขับขี่สวมหมวกนิรภัย 100% อันนี้เราชมเชยครับก็ท่านก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ครับ ครับ
ขับไปด้วยดีครับด้วยความปลอดภัยนะครับอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนมากแล้วนะครับที่ชาวบ้านเรามา ทำถูกต้องตามกฎจราจรนะครับกฎหมายจราจรของเราเนี่ยนะครับพวกผมนำกฎหมายจราจรมาบังคับใช้นะ
แต่เราทำไมไม่ตั้งให้มันถูกต้องตามลักษณะให้มีป้ายมีกลวยมีอะไรมีครับตั้งเป็นจุดตรวจไปเลย
อันนั้นคือด่านนะครับ จุดตรวจมีป้ายมีกลวยมีอะไรนะนั่นคือจุดตรวจนะ
ครับ อันนี้คล้ายๆเอาเปรียบประชาชนเกินไปไหม
อันนี้คือตรวจขันไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
ทำหน้าที่ของจราจรครับ
ผมว่ามันเอาเปรียบประชาชนมากเกินไปนะ
นะทำหน้าที่จราจรพบเห็นการทำผิดเรียกตรวจออกใบสั่งนะครับ ก็ไม่ใช่จะตรวจเฉพาะใบขับขี่ หมวกกันน็อกอันนี้เราเน้นหมวกกันน็อกครับให้ทุกคนปลอดภัยนะให้ท่านเข้าใจด้วยนะครับ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ร่วมกันครับ
เอา
ช่วยกันช่วยกัน
แล้ว ที่เขาเรียกว่า เหตุซึ่งหน้านี้เวลาเรา
ผมขออนุญาตทำงานนะขออนุญาตทำงานเพราะผมไม่มีหน้าที่ในการจะมาตรวจเอามาตอบคำถามของท่านผม
อ๋อตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ต้องดูแลความปลอดภัยในการทำงานด้วยนะครับ
อ่า โอเคได้ครับ
ทุกจุดทุกส่วนนะไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้ตอบได้ครับ
ครับ
ท่านเห็นอยู่แล้วในการทำงานความโปร่งใส
เอาท่าน ท่านทำหน้าที่ท่านไปก็ทำไปครับ
ในการทำงานท่านเห็นอยู่แล้วนะครับเห็นอยู่แล้ว
ครับผมโอเคครับท่าน
ถ้าเรามาซุ่มมาจับมานั่นมานี่เราก็คงไม่มาอยู่ใน
อ่า
เขตถนน
ผมว่ามันดูไม่เหมาะไม่สวยงามครับท่าน
หลวงสาธารณะนะครับ ในมุมมองของท่านนะ
ครับผม
แต่จราจรเราทำหน้าที่นะครับอันนั้นคือมุมมองของท่าน
ทำหน้าที่ถูกต้องอยู่แต่ทำหน้าที่ก็ให้มัน
ต้องขออนุญาตครับต้องขออนุญาตครับพี่
ดีกว่านี้ครับให้มันถูกต้องตาม
ดีแล้วครับดีสุดแล้วพี่
ครับผม เบิ่งเอาครับ
อย่างนี้
ก็
ผู้ขับขี่สวมหมวกนิรภัยไปมา 3คัน
นักรบด่านเถื่อนไม่ได้สนับสนุนใครทำผิดกฎหมายนะครับ
นะครับ อย่างเงี้ยเขาทำถูกต้องอย่างนั้นก็มีนะใส่หมวกนิรภัย
ครับผม ทำถูกต้องครับครับ ครับ
ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ การขับขี่นะ
ครับผม อันมีว่ากล่าวตักเตือนไหมครับ
ช่วยกัน ปฏิบัติ นะครับ
มีว่ากล่าวตักเตือนประชาชนไหม
ถามดูนะถามตีใหญ่ดู แล้วก็ถาม พี่แดงดูนะ
ครับ
ผมเนี่ยร้อยตำรวจเอกณัฐชัยนามเทพนะ
ครับผม
ใช้ดุลพินิจ
ใช้ดุลพินิจ
นะครับ ใช้ดุลพินิจแล้วไม่ว่าจะการบริการ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ
ครับผม
ไม่ว่าจะการว่าเก่าในส่วนนี้ผมมี
ครับผม
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับท่านครับผม
นะ ครับนะครับ
นะครับ ตามไฟแดงครับ เมื่ออยู่หอนาฬิกามันมีแทบทุกแยกอ่ะมันเป็นมันเบิ่งแล้วมันบ่สวยงามอะครับ เป็นหยังบ่ตั้งให้มันถูกต้องตาม ระเบียบของ ตำรวจแห่งชาติมันไปโลด เนี่ย อันนี้เป็นแยกโอท็อปจังหวัดสารคามครับ แยกมันหันแยกเนี่ยแยกมันอยู่กับบ่ห่างกันจักเมตรอ่ะ200 เมตรบ่จากแยก หอนาฬิกามา แยกโอท็อป ต่อไปก็มาแยกไปโรงพยาบาล ข้างหน้าเป็นแยกโรงพยาบาล ชุดแก่ทุกมุม ถือใบสั่งคนละใบคนละฉบับ
เขาต้องสวมหมวกเด้ออันนี้เขา
อันนี้ว่าเก้าตักเตือนอะไรบ่ครับนี่อันนี้ปรับจะบาทครับ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาทำแบบนั้น
ครับผม
หมวกนิรภัยเนาะ
อันนี้ปรับจะบาทครับ อันนี้เขาพร้อมยังไงยังไปจ่ายได้ด้วยครับมี7 มื้อใบสั่ง
สวัสดีครับผม ขับรถไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ แค่อันเขาเราอันอะไรเขาต้องไหน บ่ได้ เขาได้เขา เราต้องสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ
บาเก้าตักเตียนมาได้บ่ครับท่าน ก่อนได้บ่ แม่นปรับอยู่นี่น้องบ่ที่ไปข้างหน้าเกิดล้มอุบัติเหตุก็สิคือเก่าตัว มันป้องกันได้หม้องใด เอาหมวกกันน็อกมาแจกประชาชนสิบ่ดีกว่าบ่ รณรงค์แจกหมวกกันน็อกผู้ใดบ่ใส่หมวกกันน็อก
ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะนิรภัยด้วยนะครับ กฎหมายจราจร มีมาแล้วกี่ปี ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกนิรภัย กฎหมายมีมาแล้ว
รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยครับหมวกกันน็อก 100% ทำผิดก็ว่าไปตามผิดถือก็ว่าไปตามถือครับ บ่ได้สนับสนุนผู้ใดทำผิดกฎหมายครับผม แต่ว่าด้านท่านนี่เบิ่งแล้วมันบ่สวยงาม
กินยามาใส่ยังไงกินยาไหมกินยาว่า
กินน้ำหอมผมครับกินน้ำหอมผมบ่แม่นยา
ไม่เจอบอก
เนี่ยครับตามแยก
คนเฒ่าคนแก่ยังใส่เลยนะครับหมวกกันน็อกนะ
ครับ
คนอายุสูงวัยเนี่ยยังใส่เลย เราก็ต้องช่วยกันนะครับเด็กวัยรุ่น ทำได้ก็ต้องทำนะครับขับขี่ ช่วงที่ขับขี่เท่านั้นแหละครับ ช่วงที่ขับขี่เท่านั้น
เรา ต้อง ตั้ง
นะ
ทุกแยกไหมครับไหนหรือว่ายังไง หรือ
ก็
ต้องดูว่าเส้นไหนที่คนใช้ประชาชน
จุดปฏิบัตินะครับ จุดปฏิบัติเนี่ยเราจะหมุนเวียนกันไปนะครับ
สัญจรไปเยอะ อ๋อ อ๋อครับ
ในโซนของเขตเทศบาลเราเนี่ยแหละ
ครับผม
จะดูว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นการสัญจรพลุกพล่าน ผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้อง ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ
ครับผม
อย่างน้อยล้มนะถ้าเกิดเฉี่ยวชนล้มนะครับส่วนที่ได้รับผลกระทบกระเทือน
ครับ
นะ
มันก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ศีรษะนี่สำคัญครับศีรษะนี่สำคัญนะแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็
ครับ
รองลงไปนะครับแต่ศีรษะเนี่ยมันจะเป็นส่วนสั่งการ
ครับผม
ส่วนที่เราใช้งานนะเราต้อง save ไว้
ครับผม
ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ
ครับท่าน นี่ครับ ก็
ต้นว่า
รณรงค์ซอยกันครับให้ถือกฎหมายใส่หมวกกันน็อกถูกต้อง
แม่ครับ ซอยบอกกันนะครับประชาสัมพันธ์นำดีกันเฮาเป็นช่องทางหนึ่งซอยกัน
ครับผมซอยประชาสัมพันธ์ครับ ได้ครับท่าน
การเฮาใส่หมวกหลายขึ้นก็ มันก็เป็นเรื่องหน้าตาของบ้านเฮาล่ะ
ครับผม
ของจังหวัดเฮาล่ะ
ครับผม
3 คนเนี่ยไม่สวมเลยนะ
ต้องอัดสามด้วย
คันหลังเนี่ย2 คันสวมนะครับคันหน้าไม่สวม
แขนแคมสาม
นะ
สามอัดสามเนี่ยหมวกก็ไม่สวมเวลาเกิดเหตุขึ้นมาก็ทำให้
ครับ
ถ้ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่จะไปโรงพยาบาลหรือไปต่างๆเนี่ยเราจะว่ากล่าวนะ
ศีรษะได้รับ กระเทือน
อ๋อ
ถ้าเป็นเด็กเล็กอะไรต่างๆที่มัน หมวกกันน็อกเนี่ยอาจจะไม่ ขนาดของหมวกกับศีรษะเนี่ย บางทีจัดหามาไม่ทัน เราก็จะมีการว่ากล่าวนิดนึง เรา ไปหาแพทย์หาหมออะไรต่างๆนะเจ็บป่วยอย่างเงี้ยครับมันมีจุดอยู่นะ
ครับผม
อย่างเงี้ยวัยรุ่นเนี่ยนะผมขับรถอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำไมไม่สวมล่ะครับ ทำได้อยู่คนเฒ่าคนแก่ยังสวมเลยนะ
ครับ
สวัสดีครับผม ขับรถไม่สวมหมวกระวังนิรภัยนะครับ
สวมหน่อยนะครับจะได้ ปลอดภัยกับเราเองด้วย
รณรงค์ช่วยกันครับผม
นะ
มอไซค์ต้องสวมหมวกนะ
ที่ได้ปลอดภัยครับ
เราลองช่วยกันเป็นหน้าตาของจังหวัดเรา
ผิดเนาะ เราผิดเราที่เราไม่สวมหมวกเนาะคือเราขึ้นรถเราก็สวมหมวกเหมือนขึ้นรถยนต์เราคาดเข็มขัดนิรภัยเนาะ
พอดีนัดเขาไว้ตรงตลาดเดี๋ยว
โอเคครับผม
เดี๋ยวไหมครับออกไปสั่งให้นะครับเอาสั่ง
เดี๋ยวออกไปตั้งสักครู่นะครับผม
ตั้งแต่ยืนประมาณชั่วโมงนี่แหละเพราะว่าเหตุให้อย่างน้อยก็คนก็เห็นเฮาออกมาคนก็จะเริ่มใส่ขึ้นเด้
อ๋อ จุดหนึ่ง ครับผม
บ่จำเป็นต้องมีผลการจับกุมหลายเด้
อืม
การที่เฮาออกมาปรากฏกายเนี่ยมันก็เฮ็ดให้คนฮู้แล้ว สิเข้าไปในเมืองบ่หรือว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ให้ใส่หมวกเด้อ
มีตำรวจ ครับ
จังซี่ก็ได้ครับบ่บางคนเฮาก็บ่ได้ว่าที่
ครับ
จับทุกไล่หรือว่าที่เน้นแบบต้องจับให้ได้
อืม เขาบ่เน้นว่าต้องปรับต้องจับอย่างเดียวมาเขามีการว่ากล่าวตักเตือนนำครับผม
100% แม่น มีครับมีว่าเก่านำ
ครับผม
ป้ายรณรงค์เฮาก็เฮ็ดไว้ตลอดนะครับเฮารณรงค์มาเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม อืมครับผม
แต่ปีที่แล้ว เฮาก็รณรงค์มา
แต่ว่ามาเดือนนี้แหละผมเห็นหลายแม่สุเทียบ่
แม่น
ตั้งเป็นจุดตรวจจังซี่ก็โอเคอยู่ก็
เพราะว่ามันก็มีคำสั่งเนาะคำสั่งจังหวัดอย่างมากเสียเฮาก็ต้องเฮ็ดตามมาละ
ครับ อืม ครับ เป็นคำสั่งจังหวัดบ่ครับท่าน
ตาม แม่นครับ
ครับ
มันก็มีหลายขั้นตอนครับมันก็เป็นหลายขั้นตอนมากจ้ะมันก็เป็นประกาศมาหลายขั้นตอน
อ่า ครับ
ออกมาเฮ็ดตาม เพิ่นว่าจากเบาไปหาหนัก
อืม
เบาเนี่ยเฮ็ดมาแล้วประชาสัมพันธ์เราก็เฮ็ดมาแล้ว
ครับ
การประชาสัมพันธ์การอิหยังต่างๆ หนังสือโรงเรียนออกไปคู่หาหน้าที่ ออกไปตามสถานศึกษา ออกไปเว้า รณรงค์ทุกอย่างเฮ็ดมาหมด
อืม
ขั้นตอนไหนเขาเฮ็ดมาบัดนี้เขาก็เริ่มมา
จังได๋มาเฮ็ดอยู่จุดนี้
บังคับใช้กฎหมายแม่นครับบังคับใช้แต่ต่อไปก็ดีขึ้นเพียงรถแข่งตะกี้
ครับผม อืม
พวกรถแข่งรถซิ่งนี่หลาย
ตอนนี้มีบ่ครับ
ก็หายไปเด้
หายไปแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นก็เป็นการหนึ่งอะซอยผู้ปกครองนำ
ครับผม
เวลาเกิดเหตุเกิดอย่างขึ้นมาเนี่ย
อ๋อผู้ปกครองรับ
ผู้ปกครองก็ต้องไป
โดนอีกนำอืม
ค่ารักษาเอ่ยค่าเสียเวลาในการเรียนทุกอย่างบางคนก็พิการบางคนก็เสียชีวิต นั่นก็เป็นผล การเท่านิ่งเฉย ตำรวจเท่านิ่งเฉยหรือผู้บังคับกฎหมายนิ่งเฉยบ่เฮ็ดมันก็กลายเป็นปัญหาที่มันสะสม
ครับ อืม
ตกค้างหลายเป็นสถิติ
เดี๋ยว
นะครับ
ลอตเตอรี่เลี้ยวซ้ายแล้ว
ซอยกันนะครับนะซอยกัน
ครับผมไป
รณรงค์ซอยกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์ซอยกันนำล่ะ
ประชาสัมพันธ์ ตามไปนำกันครับครับผม
ครับ มันก็ไม่ผู้ใหญ่อยากให้เป็นดอกไม่ผู้ใหญ่ให้เกิด
อืม ครับผม
ครับมันก็ต้องซอยกัน
มื้อนี้มีสองอันแยกนี่บ่ครับเบิ่งหันแยกหอนาฬิกาเพิ่นว่าเพิ่นเลิกแล้ว
ก็คือเฮาต่อเนื่องคือเฮาต่อเนื่องกัน
โอ้จากหันแล้วมานี่แม่นบ่อ๋อ
แมนมัน แบ่งเป็นชุด
อ๋อ
นั้นเฮาเลิกก็คือบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันเหมือน
อ่า
เรื่องเริ่มลำเวลากัน
อ๋อ
อย่างหน่อยก็
จากหันคือตามเวลากำหนดแล้วก็คือจังมานี่
แมนเฮาจะไปยืนดนว่าเฮายืนดนแล้วประชาชนเขาอาจจะเป็นปัญหาต่างๆเรื่องการจราจรหรืออย่างต่างเขาก็บ่นะแป๊บเดียวเขาไปแป๊บเดียวคือให้ฮู้ว่าเขามีการกวดขัน
อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็ เลิกแล้ว
ครับ
ช่วงเป็นเวลาอย่างหน่อยคนเนี่ยเริ่มหูผ่านไปผ่านมาเขาจะก็หูได้
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องจับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ถูกจับหรืออาจจะเป็นรถยนต์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาเห็น
ดูบอกกัน
การเหตุงามงาน คือตัวอย่างอ่ะมันก็เป็นผลดีครับผู้ขับขี่
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
อืม
แต่นอกประเหตุเขาก็สิเป็นความเคยชิน
ครับผม
เวลาเกิดอุบัติเหตุเวลาเกิดการ ล้มหรือเกิดการส้นกันเนี่ยมันสำคัญคือหมวก
ครับผม
นะครับเป็นส่วนหลักๆได้ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสและก็มีผู้เสียชีวิต ครับจุดสำคัญคือหมวกของร่างกายเขาคือศีรษะ
ครับผม
ผู้ขับขี่ผู้โดยสารนะ ต้องสวมหมวกนิรภัยไม่ว่าคนขับคนซ้อน
อันนี้ปรับทั้งสองบ่ครับคือปรับผู้เดียวคือว่าจั่งใดใส่บ่ใส่หมวกกันน็อกสองคนนี่
ปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ก็ออกใบสั่งให้ ทั้งสองครับทั้งสอง
พรบจราจรทำบท2532 เนี่ยมีมาแล้ว44 ปี
จริงๆมันต้อง ทั้งผู้ขับขี่ทั้งผู้โดยสารต้องสวมหมวกนิรภัย
อืมครับ
ต้องช่วยกัน
นะครับ ก็การออกให้ออกโดยเครื่องแล้วก็ให้เดินทางต่อ
การกระทำความผิด
ไปสมัครปรับเอา
อันนี้ออกในเครื่องนี้ถ้าเราไปจ่ายนี่เก็บมือกันบ่ครับคือเก่าบ่คือจั่งใดคือเก่าแม่นบ่
คือเก่า ไหนคือ บ่ต่าง พอคนที่ใส่มาเขาก็บ่ได้ไปเรียกบ่ได้ไปหยังเขาสิรณรงค์ในเรื่องหมวก
อืมเรียกแต่ผู้บ่ใส่แม่นบ่ครับ ครับ
เขาเดี๋ยวลองไปยุบช่วงนึงอะล่ะช่วงนึงมันดีขึ้นเขาก็ผ่อนคลายไป ทุกอย่างมันก็มี เบิ่งสภาพว่าเราสิเฮ็ดตลอดเด้
ครับ
มีเริ่มดีขึ้นครับก็ได้การ
อืม
ชื่นชมมาจากศูนย์ การความปลอดภัยทางด้านถนนของจังหวัดนะ
ครับผม
เวลาเขาจะมีประชุมทุกเดือนเขาก็ชื่นชมว่า
ก็จะมีประชุมประเมินอยู่แม่นบ่ครับว่าได้ผลส่ำใดส่ำใด
งานครับงานครับ งานครับในที่ประชุมเขาก็ชื่นชมว่า ประชากรหรือคนที่ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยสวมหมวกหลายขึ้นสวมหมวกหลายขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ถือว่า
ครับ อืม
แทบสิผู้ใดใส่หมวกนี่เป็นเรื่องแปลก
ครับ
บ่คือจังหวัดอื่นนะจังหวัดอื่นนี่ผู้ใด
อืม
บ่สวมหมวกนี่เขาจะมองหน้าเด้เขาจะแปลกเป็นเรื่องแปลก
อา อ๋อ
มีอย่างของเฮานี่กลายเป็นผู้ใส่หมวกเป็นเรื่องแปลกคนผู้ใส่หมวกหลายกว่า
เป็นเป็นผู้ใส่หมวกแปลกแปลกกว่าหมู่ติ
ประมาณนั้นความรู้สึกนะ
<chuckles> อืม ครับ
คือความเคยชินก็ยังอะไรอยู่ ก็ยังครับก็ค่อยปรับกันเอา
ครับผมน่าสิดีขึ้นนะครับหัวหน้าครับ
งานครับก็ดีขึ้นปรับกันเอา เป็นหน้าเป็นตาเป็นอย่างไปเพราะ บ่มีแต่พอเฮาที่เบิ่ง การขับขี่นะ
ครับผม
มันเป็นเรื่องวินัยการจราจร การสวมหมวกคือกันนอกจากการขับรถที่ถูกต้องหรือปฏิบัติตามกฎการจราจรแล้ว เขาก็เบิ่งแล้วเอ้าจังหวัดนี้เขาเป็นจังซี่ใช่ไหม
ครับผม
จังหวัดอื่นที่เขาเจ้าเคยอยู่แบบ ไปไหนมีแต่คนสวมหมวกแต่มาเจอจังหวัดสารคามโอ้ทำไมฟรีสไตล์จังเลย
อืม
แสดงว่าคนไม่เคารพกฎหมายเยอะ
ครับ
ชื่ออะไรชื่อ พิมพ์
ครับด้วยอย่า
มาสะเพาเหรอ
ขับ สาม
ขับเร็วด้วย
ภาษี สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะใช้รถเนี่ยเรื่อง
ครับ
ภาษีเรื่องพรบเนี่ยขาดไม่ได้นะเพราะว่ามันเบิก
อืม
บัตร30 บาทเนี่ยใช้เบิกไม่ได้เกี่ยวกับการอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จากการใช้รถนะสำคัญภาษีพรบเนี่ยอย่าให้ขาดนะ ช่วยได้มากเลยนะ
เราสามารถเบิก
ในค่ารักษาพยาบาล
เงินคืนได้ใช่ไหมครับรักษาพยาบาล
ครับ ใช่ครับเราสามารถที่จะเบิกได้ในส่วนนั้น แต่บัตร30 บาทเนี่ยมันใช้กับตรงนี้ไม่ได้นะ เราต้องเสียไป 30,000 บาทนะ
อืม
30,000 บาทถึงจะใช้สิทธิ์ ในการเบิกได้
เพิ่นก็ยังยืนยันว่าเป็นทำตาม คำสั่งของจังหวัด ก็ เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายก็โอเคครับ แต่ว่าต้องมีการว่ากล่าวตักเตือน
ได้เวลาแล้วนะ แต่ก็เล่นได้แต่เวลานะที่พากัน
อ๋อครับผมครับท่าน
หยุดเด้อวันนี้นะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับท่านที่ให้ความรู้ได้ให้คำปรึกษาครับผม
ได้เวลาแล้ว ครับดีครับซอยประชาสัมพันธ์ซอยกันนะเขาแบบเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับผมครับท่าน เอาก็ซอยประชาสัมพันธ์นำกันก็ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับท่านครับผม
อันนี้ ครับ ครับเดี๋ยวจะพากันยุติแล้วเด้อเพราะว่าได้เวลาแล้ว
ครับผมครับ ครับผม
เดี๋ยว ได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้ว ที่ได้หยุด
เวลาเป็น นั่นแล้วครับ
เอาหมวกกันน็อกใส่นะครับ เข้าไปชั่วโมงตลอด โอเคครับ
ก็ขอบคุณหลายๆหัวหน้าเดี๋ยวผมก็ขอไปทำงานก่อนครับผม
โอเคโอเคครับ เอาอะไรอย่างว่าสักนิด
ขี่รถมาครับขี่รถเก๋งกัน
อ๋อ
โอเคครับ แต่ถึงเวลาเพิ่น เลิกแล้วครับ นี่ล่ะหมวกกันน็อกคือบ่ใส่ล่ะ เห็นว่าเพิ่นได้เวลาแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดถือก็เฮ็ดไปเนาะสิว่าจั่งใด เฮาเป็นประชาชน ตรวจสอบเพิ่นได้ส่ำใดก็ได้เอาส่ำนั้นล่ะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดถูก นี่ครับนักรบด่านเทียน ฟังแต่เสือเอาเด้อครับด่านเทียนสันด่านบ่เทียนบ่ต้องย้าน ก็ได้เวลาเพิ่นไปแล้วครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นตั้งจุดละชั่วโมง ไม่ตั้งปั๊มเพื่อพะนะ ผมก็สิขอยุติการไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนครับ ผมสักกลินศรีเมืองเดชครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณทุกๆคนครับผม